ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยไป โอเคฮะ ก็ขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาหาคาถาใหม่กันนะ ทั้ง 3 อันเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกทุกคนนะครับว่าจุดเกิดมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะมารีวิว skill ให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ว่าแต่ละอันนะมันมี skill เป็นยังไงบ้างนะ จริงๆแล้วผมก็อยากจะบอกจุดเกิดตั้งนานแล้วนะครับ ทุกคน แต่ว่าผมอยากรีวิวให้ทุกคนดูไปเลยไงเลยแบบว่าลงคลิปช้าหน่อยนะครับ คือว่าตอนแรกผมจะ ลงแค่จุดเกิดนะครับ แต่ว่าผมไปเจอ meteor พอดีนะ ก็เลยจะแบบว่ามารีวิวพร้อมกันกับบอกจุดเกิดให้ทุกคนดูเลยนะครับว่าแต่ละอันจุดเกิดที่ไหนแล้วก็ skill มันเป็นยังไงนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราก็ไปดู item ชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เมืองโอบิลิสนะครับ โอเค เรามาแล้วก็มาดู item กันที่ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกจะเกิดอยู่ที่เมืองโอบิลิสเลยนะทุกคนเมืองที่ผมอยู่ตอนนี้เลยนะ แล้วก็ item ชิ้นนี้นะครับจะมีชื่อว่า warp นะครับทุกคนแล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย โอเคครับแล้วก็ไปดูจุดเกิดกันเลยดีกว่านะครับ โอเคฮะทุกคนสิ่งที่ผมอยากแนะนำทุกคนเลยนะครับ ก็คือว่าให้ทุกคนนะสังเกต ร้านค้านะครับที่มันมีหลังคาสีน้ำเงิน แล้วก็มีคัมภีร์ติดอยู่บนหลังคานะครับ ให้ทุกคนอ่ะไปทางหลังคานั้นนะครับ คือถ้าทุกคนไปถูกอ่ะมันจะมีหลังคาสีน้ำเงินอยู่ฝั่งขวา แล้วก็จะมีหลังคาสีแดงอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีสะพานอยู่ตรงกลาง นี่เลย ทุกคนก็จะเจอกับภูเขาก้อนนี้นะครับ เนี่ยครับของมันก็จะเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนคือง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ แค่ให้ทุกคนหาคัมภีร์ที่มันติดอยู่กับหลังคาสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ โอเคฮะ ต่อมาเราก็มาดูคาถาชิ้นที่ 2 กันนะครับ คาถาชิ้นที่2นะครับจะมีชื่อว่า Prison ที่แปลว่าคุกนะทุกคนนี่เลยนะครับ Prison นะครับก็จะเกิดอยู่ที่เมืองแฮดเมืองหมอกเมืองที่ผมอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ทุกคนเราก็ไปดูจุดเกิดกันเลยดีกว่านะครับ จุดเกิดก็ไม่ได้ยากเลยนะทุกคนก็คือว่าให้ทุกคนนะครับบินขึ้นที่สูงก่อนเลย แล้วก็หาสะพานที่มีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนทางขวามือ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องไปที่สะพานนะครับเลี้ยวซ้ายออกมาทุกคนก็จะเจอกับโบราณสถานนะครับ คือมันจะอยู่ตรงข้ามกับสะพานเลยนะครับ ทุกคนคือสะพานอยู่ฝั่งขวา โบราณสถานอยู่ฝั่งซ้ายแล้วทุกคนก็จะเจอกับของชิ้นนี้เลยนะครับ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของคาถาที่ทุกคนกำลังหานะเป็นไงครับ แล้วเราก็เก็บไปเลย โอเคฮะทุกคนต่อมาคาถาชิ้นที่3เราก็จะกลับมาอยู่กันที่เมืองโอบิลิสกันอีกเหมือนเดิมนะครับคาถาชิ้นที่3นะครับก็หน้าตาแบบนี้เลยคาถาชิ้นที่3นะครับผมไปแปลมามันจะชื่อ Meteorite นะครับไม่ใช่ Meteo ตอนแรกผมก็เรียก Meteo นะครับแต่มันชื่อ Meteorite นะผมไปแปลมานะครับโอเคครับจุดเกิดก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ทุกคนผมจะบอกทุกคนนะครับ ให้ทุกคนนะหา เหมือนเดิมครับ หาหลังคาที่มีสีฟ้าๆแล้วก็มีคัมภีร์ติดอยู่แบบนี้เลยโอเคครับพอทุกคนเจอแล้วใช่ไหมทุกคนก็วิ่งมาตามผมเลยนะครับปึ๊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 บวิ่งออกมานะครับ นี้แล้วทุกคนก็ ถ้าทุกคนบินได้ก็บินนะครับถ้าบินมันจะง่ายกว่านะก็บินมาปึ๊บนี่เลยนะครับเห็นไหมเห็นไอ้แท่งๆนี้ไหมทุกคนนี่เลยครับแล้วนี่ก็คือ คลิปที่ผมหาของเจอนะครับ ทุกคนก็ให้ทุกคนขึ้นมาไอ้แท่งๆแบบเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ทุกคนก็จะเจอของนะเมื่อกี้ คืออันนี้เป็นคลิปที่ผมรีบเก็บนะครับ เพราะว่าเวลามันจะหมดแล้วไง ถ้าไม่รีบเก็บนะอดแน่นอนนะครับ ทุกคน โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงรีวิวของนั่นเอง โอเค เราก็มาดูกันที่ไอเทมชิ้นแรกกันเลยนะครับอันนี้จะมีชื่อว่า warp นะครับ ใช้เลเวลในการปลดล็อกอยู่ที่ 800 แล้วก็ค่านินนะครับ2,400 แล้วก็เงินอีก3.5 ล้านนะครับ แล้วก็ปลดล็อกกันเลย โอ้โห จุกไปดีครับ3 ล้าน 5โคตรจะแพง โอเคฮะ เราก็มาดู skill ของมันกันเลยดีกว่านะครับกด skill R ไปนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโคตรเฟี้ยว เฮ้ย เป็นกระต่ายนะครับทุกคน เฮ้ย แปลงร่างเป็นกระต่ายเหรอ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ <laughs> โคตรเฟี้ยว มันแบบว่าเอาไว้แกล้งคนได้นะครับ แบบว่าเอาไปตีนะ เอาไปตีคนในเซิร์ฟธรรมดา แล้วก็ปุ๊บแปลงเป็นกระต่ายครับทำเนียน เดินทำเนียนเป็นกระต่าย เดินเป็นตัว quest เลยแล้วทำเนียนไปนะครับ เอ้ยโคตรเนียน โอ้โห แบบว่าไปตบคนโหดๆนะครับ แล้วก็หนี แล้วก็ไปแปลงเป็นกระต่ายนะครับ ถ้าเขาจับได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน เอาอีกรอบหนึ่งครับ เอาอีกรอบหนึ่งชัดๆเลย เอาอีกรอบหนึ่งปุ๊บ ดูหน้าตาครับนะโอ้โห โคตรเฟี้ยว <laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนโอเคครับเราก็มาดูอันที่2กันบ้างครับอันที่2จะมีชื่อว่า Prison ที่แปลว่าคุกนะครับแล้วก็เลเวลปลดล็อกอยู่ที่370ค่านิน900แล้วก็เงินอีก1ล้านบาทเลย จุกๆไปอีก1คาถานะครับ โอเคฮะเราก็มาดู skill ของมันกันเลยดีกว่านะครับกดตัว T ไปนี่อ้าวมันก็จะเป็นการแบบว่าขังอยู่ในไข่นะครับทุกคน cooldown ก็จะนานนิดนึงนะครับเขาจะจับขังอยู่ในไข่แบบว่าจับล็อกนะทุกคนมันแบบว่าเอาไว้เก็บสะสมได้นะครับแต่เอา PVP ผมว่าไม่น่าจะเหมาะนะครับเพราะว่าน่าจะโดนยำก่อนแล้วกว่าจะไปถึงศัตรู <laughs> เดี๋ยวทุกคนดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอเคใช้ไปอีกรอบหนึ่งนี่ขังไว้ในไข่นะครับแล้วแปลงร่างเป็นกระต่าย เดินทำเนียนไปครับเดินทำเป็นปลอดไป โอเคฮะ แล้วก็มาดูอันที่3เลยนะครับอันที่3จะชื่อ เมเทเรียลอะไรสักอย่างเนี่ยครับคือผมไปแปลมามันแปลอย่างนี้จริงๆนะแล้วก็เลเวลที่ใช้ปลดล็อกอยู่ที่370ค่านิน900แล้วก็เงินอีก4ล้านบาท จุกๆไปนะครับทุกคนดูนะครับ4ล้าน8แสนโป้งเข้าไปเหลือ8แสนดอกเดียวจนกันไปเลยทีเดียวนะครับ โอเคฮะแล้วก็มาดู skill ของมันกันเลยดีกว่านะครับมันก็อันนี้มันก็จะโอกาสออกจะหายากนิดนึงนะทุกคนแล้วก็เวลาหาก็จะมีแค่5นาทีเองนะครับ ดู skill กันเลยดูที่ว่ามันจะดีไหมเอ้ยตึ๊บปึ๊บ อ้าวทุกคนแล้วทำไมมันไม่ระเบิดอ่ะ อะไรครับเนี่ย <laughs> ทุกคนมันคืออะไรครับเนี่ยมันเป็นไข่อีเตอร์นะครับเป็นอุกกาบาตไข่อีเตอร์หรือว่ามันเขาเรียกว่าไงมันไม่โดนพื้นหรือเปล่าครับมันเลยไม่ระเบิด เดี๋ยวลองใช้ดูอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอ skill มัน cooldown นิดนึงนะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองบนพื้นนะครับ ปึ๊บ มาแล้วครับมาหรือยังอ้าวยังไม่มา มาหรือยังเอ่ยอ้าวยังไม่มา อะไรครับนี่เฮ้ย มาแล้ว ตูม <laughs> โคตรเฟี้ยวอะทุกคนดูดิคือถ้ามันไม่ลงพื้นมันก็ไม่ระเบิดจริงๆนะครับโอ้โหไหนจะลองเอาแท่งเหล็กเพนมันก็ไม่ลงพื้นอีกนะทุกคนโอเคครับคือ skill ทั้งหมดมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอันแรกนะครับก็จะเป็นแปลงร่างเป็นกระต่ายอันที่สองก็ จะจับขังอยู่ในไข่นะครับเป็นคุกไข่นะ poison ไม่ใช่ poison สิ poison แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ meteor อะไรที่ทุกคนเรียกนะครับ เดี๋ยวผมชาร์จจักระแป๊บนึง นี่เลย ลงมาแล้ว ตูม โอ้โหก็แบบจะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเอา skill ทั้งหมดนะครับ มาแกล้งผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ดูนะครับว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับ โอเคครับ แล้วก็แปลงเป็นกระต่ายเลยนะครับ ดูครับ เราดูปฏิกิริยาเขานะครับสวัสดีเพื่อนสวัสดีนาย เป็นไงบ้าง นายสงสัยอะไรเราหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ลอง skill นี้ดูบ้างครับไอ้เป็นไงครับ <laughs> นี่เลยหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ลอง meteor บ้าง meteor meteor ไข่อุกกาบาตมาแล้วเฮ้ยตตูมโอ้โห damage ก็เป็นหมื่นเลยนะครับทุกคน แต่ว่าก็ไม่คุ้มนะครับ เอาไว้เก็บสะสมได้นะครับ แต่ไม่น่าเอามาเล่นนะทุกคน คือมันปลดล็อกแพงมากเลย4.5 ล้านจุกๆครับ โอเคฮะทุกคนคลิปบอกจุดเกิด แล้วก็รีวิวคาถาใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ